1 นาทีกับกปถ.
อุบัติเหตุทางถนนจำนวนไม่น้อยที่เกิดขึ้นบริเวณที่ทางรถไฟตัดผ่าน โดยผู้ขับขี่มักจะเร่งความเร็ว เพื่อจะให้ผ่านทางรถไฟก่อนที่จะถูกแผงกั้น ซึ่งนับว่าอันตรายเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืน เพราะว่าผู้ขับขี่จะมองเห็นเฉพาะบริเวณด้านหน้ารถที่มีไฟส่องสว่างเท่านั้น แต่ว่าจะไม่สามารถเห็นรถไฟที่แล่นมาทางด้านข้าง ดังนั้นจึงควรจะชะลอความเร็วของรถ มองซ้ายและขวาจนแน่ใจว่าไม่มีรถไฟวิ่งผ่านมา จึงจะขับผ่านจุดตัดทางรถไฟไปได้ และไม่ควรจะหยุดรถคร่อมรางรถไฟเป็นอันขาด เพราะหากรถไฟวิ่งผ่านมาจะไม่สามารถเคลื่อนรถหนีได้ทัน นอกจากนี้ควรจะเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษในการขับรถผ่านจุดตัดทางรถไฟ โดยเฉพาะการขับผ่านในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย ควรจะหยุดรถและมองซ้ายขวาจนแน่ใจว่าไม่มีรถไฟวิ่งผ่านมา จึงค่อยขับผ่านจุดตัดทางรถไฟไปได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม